เกมเจ็ด <sighs> ด่านที่เราคุ้นเคย
ชนะแล้วเนี่ยแค่เล่นเล่นดัน
ใช่ป่าวะ
เหรอ
เชี่ยแม่งรู้สึกเศร้าอ่ะ ไม่ถามหรอว่าทำไม
ทำไมครับ
เจอดีว่า
เกี่ยวอะไรกันวะ
คืออะไรวะ
ว่าไงดีว่ากูไม่เศร้าเลย
อะไรวะ
โคตรเหนื่อย
อี
นี่ใครมาเรียกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตู
เฮ้ยกูมากูมากูมาแล้ว
กูมาอะไรวะทีมันด้วย
เอาเหรอ
เฮ้ยกำลังจะเข้ามา
ไหนอะไหนอะรอปิดเลยเนี่ย
กำลังกำลัง
ได้ยินเสียงตึกตัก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 
ดีว่าดีว่าเดินมาแล้วดีว่าเดินเข้ามาแล้ว
มันมันไม่เลยรถอะถ้าเลยรถจะปิดให้ไง
มาแล้ว
เอานี่ไงโซเยอร์โซเยอร์
ปิด เอา
โซเยอร์ได้แล้วหนึ่ง อืมดีว่าดีว่าดีว่าแข็งดีว่าแข็ง โซเยอร์เมื่อกี้มันหลุดเข้ามาข้างใน
เปิดโลกเปิดโลก
มันเบิร์นโลกกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังไงยังไง
ไอ้เหี้ย
เมอร์ซี่ เมอร์ซี่ เมอร์ซี่อือ
nerf เลยเหรอ
double kill อ่ะ NaKaMa
nerf เราเหรอ
nerf มัน nerf มัน
เต่าบ้าเลยหรอก
แต่ว่า NaKaMa double kill แล้ว อืม เหลือตัวเดียวอ่ะซาเลีย ตาย
ไม่รอด
รอบหน้าเมอร์ซี่น่าจะมี ulti แล้ว
เฮ้ยมันเข้ามากันแล้วอ่ะมันโถมเข้ามากันแล้ว
ปูเจ๋าอยู่ปูเจ๋าอยู่
แมนไอ้เมอร์ซี่มันอยู่ข้างนอกอ่ะเมอร์ซี่มันอยู่ข้างนอกเลยอ่ะ
อืม
คอยดูเมอร์ซี่นะ
โอ้ยไม่ทัน
มึงคอยดูเมอร์ซี่นะ
ชุบเมอร์ซี่ชุบแล้วเมอร์ซี่ชุบแล้ว
นั่นไง
ดีเราอ่ะ
เมอร์ซี่โอ้ยยิบหาย ยังไง โน้ตทุบ
โอ้โหออกไปไม่ได้อ่ะ ออกไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยยังรอดอยู่ถือว่าเพิ่มความถึก
ไอ้เพื่อนจะตายกันหมดแล้ว
มาแล้วนี่ไง
เพื่อนตายหมดแล้ว
อ้าวจริงไหมเนี่ย
เออ
เออน่ะมึงดูดิ
โอ้
มันเข้าหลังมันเข้าหลังมันเข้าหลัง
โอ้โหทุบไม่โดนใครเลยว่ะ
โซเยอร์ดาวแล้วนะ
อยู่ด้านหลังกูเลยสี่ตัว
โน้ตเนี่ย
อยู่ไหนกันหมดวะ <laughs> โดนแทงแม่งตัวเดียว หกสิบวิเองหกสิบวิ
ต้องทันดิ เฮ้ยรถรถ
โอ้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  รถไหลเหรอวะ
เฮ้ยโอ้โหมาห้องหลัง
อยู่ไหนอะ
ชุบว่ะ
โน้ตตั้งโล่โน้ต เอ้าทำไมกระเด็น
ได้อยู่มั้งเนี่ยได้อยู่สามสิบวิ
ได้ละ
ก็อยู่อยู่ไหนวะโอ้ข้างหลังข้างหลัง หายหน้ารถเลยอ่ะ อืมซ้าย
ไป
มันยืนอยู่หน้ารถเลยได้อยู่สิบเก้าวิได้แล้วเนี่ย เอ้ยดันออกไป ไปรถฮอกชั้นสอง โอ้โหตัวตัวปิว มาว่ะล้อมา บึ้ม ได้ไปสอง ต้องชนะแล้ว ต้องชนะแล้ว ทำไมลิงเรายืนนิ่งวะ
เยี่ยง
หันมาดูลิงดิแมน
ฮะเป็นไร หมอคง
ไม่ใช่ทำไมมันยืนนิ่ง
หมอคงเป็นไร
โอ้ย
เอาว่ะ
เราจะได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย
เอาเกนจิมาก็ได้นะแมนถ้ามีโซเยอร์แล้วเอ้ยไม่ก็เทเซอร์
ไม่เอาเทเซอร์เล่นไม่เก่ง
เทเซอร์ต้องเนี่ยต้องคนนี้ว่ะจริงๆนี่
เหรอ
นี่
โอ้ ไปเหอะไปเหอะออกแล้วไอ้เหี้ย
มึงให้กำลังใจเพื่อนขนาดนี้วะกลางโลกดิโน้ตเดี๋ยวมันปาอะไรมาแล้วมันได้ชาร์จ
แมว
มันไม่ปลาเว้ยมันจะปลาได้ไงไม่อยู่ในน้ำซะหน่อยแต่อ้าว
มันจะปาได้ไงไม่อยู่ในน้ำมัน
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแต่กลับมา
แค่นี้ได้เหรอวะ burn burn burn
เดี๋ยวจะสไลด์เข้าไปนะ
ดูเนี่ยเข้ามาแล้ว
เซนเจต้าอยู่ชั้นสองอะ
ทำไมต้องโดนมันทำไมต้องโดนกูอ่ะ
โล่มันแตกนะโล่มันแตกแล้ว
เอา นินจาไม่เนียนเลยเฮีย ตาย
เลนฮาร์ดมัน down อ่ะ
โอ้ย
เอากูก็ down เหมือนกัน
จะตายอ่ะ
อ้าวเมอร์ซี่
มีเหมยอ่ะ
เมอร์ซี่ เอ้า
โอ้ยโดนบอลอ่ะ
ชิบหายเออ
กูมีเออร์ชัตเตอร์ใครตามเข้ามาบ้างเลย
เดี๋ยวติ เฮ้ย
burn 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 อยู่ burn อยู่
มีฮิวปะเนี่ย
เอ้ามันทุบก่อนว่ะ
นี่ไง
เอา
เอ้า
พาเอาติพาเอาติ
ช้าไปอ่ะนั่นติชาร์จไปอ่ะ
เอาคุณนึกว่าว่าได้ไม่โดนกูด้วย
ใครเนว่าได้วะ
นึกว่าได้ไม่โดน
ใครเนว่าได้วะ
ของเราอะดิ
เนื้อดิสอัดตูดแม่ง <laughs>
โอ้โห
ไหนวะไปไหนกันหมดวะทีมเราเนี่ย โอ้ย พาตาย
หลังไอ้
พาตาย เหมยตาย
เฮ้ย
เอ้ยทำไมได้หมดอ่ะ
เหมยตาย ไลน์ฮาร์ดตาย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกันให้กันให้กดที่ขวาให้เอาว่ะ
เฮ้ยเกมพลิกเอ้ามึงอันติทำไม
เข้าหน้าไง
เอาว่ะ ยืนดิ ยืนดิ NaKaMa ว่ะ ใครไม่มา NaKaMa นะครับ
ข้างหลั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 ง
ไหนวะ ตาย โอเค
เนียนใช่ไหมเมอร์ซี่
เก็บเมอร์ซี่ก่อนดีกว่า
เฮ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเมอร์ซี่เหลือนิดเดียวเออเมอร์ซี่ตาย รถฮอก
อยู่นี่
คือเจ๋าว่ะ เอ้ย พาเราเอาตีสวน เมอร์ซี่อยู่ไหนวะแมนเมอร์ซี่อยู่ไหนหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
นอจังแรดมาว่ะ เมอร์ซี่มันอยู่ไหนวะหาไม่เจอนะ
ไม่เจอเลย
เออเจตเตอร์มา
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเหมยอ่ะเหมยอ่ะแม่งฟีดกูจนตายอ่ะ
เฮ้ย เออเมอร์ซี่ตาย <laughs> ตัวหนึ่งอะได้ป่ะแมนเออสวย
ฟีดกูจนตายเลย
เดี๋ยวตัวหน้ารถน่ะ
ไอ้เหี้ยเหมยแม่งแม่นกว่า
โอ้ย
อุตส่าห์ฆ่าเมอร์ซี่ได้นะ
ยังไง เมอร์ซี่มีชุบนั่นน่ะ
มีมีแน่นอน
มีอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวกูเก็บมันก่อน
โดนไลฮาร์ดไล่ว่ะ
รถฮอกอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหรถฮอกแม่ง
รถฮอกมึงจะแม่นไปไหนเนี่ย
อ้าวมันล่วงกันหมดเลยวะ อืมชุบแม่งชุบ
กูก็ตายดิอย่างเงี้ย เอาละสวยละ
สวยแล้ว
สวยแล้วล่ะแพ้แล้วล่ะ
ไม่เหลือใครแล้วนะเหลือกูคนเดียวตอนนี้
แพ้แล้ว เข้าเข้า
อยู่ไหนกัน
เข้ายังไงให้มันทันวะ ฮะดูดิ
<laughs> โอ้ยเดียวเอง นี่แพ้ใช่ไหม
เนี่ยถ้ากูได้ไลฮาร์ตัวนี้มาอยู่ทีมก็ชนะแล้ว
ทีม ไลฮาร์ดมันทุบสวยตลอด อันนี้อันนี้ชุดช็อตไหนวะที่โน้ตจะสวนวะ อ๋อไม่ใช่ที่มันดันสูงนี่หว่า <laughs>
เนี่ยเข้าหลังอ่ะโอ้โหกูว่าแล้วทำไมกูตาย
โอ้
มันบอกว่า easy ว่ะมัน
มันบอก easy ว่ะ
easy จริงวะ
เอาว่ะ แพ้สี่ชนะสาม
ชนะอีกสองตาก็พอแล้ว
จะชนะหรือเปล่า
นั่นแหละคือปัญหา
นี่ไม่มีมุกอะไรมาเล่นกัน
ดึงไปหมดแหละตอนนี้หัวเริ่มอุ่น
ทำไมครับ
หัวร้อน
ร้อนนี่ไม่ได้เปิดแอร์ตัวจริงแล้วเปิดแอร์แล้ว
เกมที่เกมที่แปด
เออ
เล่นท็อปโจนได้ไหมวะ
ครับโจรนี่โจรอะไรวะโจรกระจอก
โอ้ยด่านนี้แหละลิงของดี
กูซับ ลิงกระโดดลงเลย
<laughs> ต้องจุกเดี๋ยววะทำเป็นโดดลงแล้วก็ชิปขึ้นมา
ทำไมแพง
จูนี่ใช่โปรแกรมฟังเพลงมั้ง
เฮ้ย ใช่ครับ
จุ๊กกูก็มีนะไอ
คืออะไร
เอางง
กูมีแต่จุ้ง
แล้วไงต่อ
เออ มึงก็มีจุ๊กกันหมดอ่ะ
แล้วไงต่อ
มันก็ถูกแล้วอ่ะผู้ชายมันก็ต้องมีจุ๊กอยู่แล้ว
มันจู
นั่นจู
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอวะ
เอาเอาเอาอะไรฮาร์ดวิ่งไปเลย
โอ้ยโดนป้าเชง ตาย โอ้โซเยอร์ยิงโซเยอร์ยิงโอ้สั่นหัวใส่หัวใส่หัวอ้าวชิบหายรถฮอก
วายโซเยอร์
เรื่องอะไร
โซเยอร์โดนผลักเหรอ
โซเยอร์โดนผลักตก
ช็อตช็อตมัน burn โล่ไลฮาร์ดได้ป่าวะ
ได้ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเข้าตัวเลย
อ๋อ เกนจิเกนจิ
ช็อตมันเข้าตัวเลยเว้ย
เอาวะ
ยังไงข้างบนอ่ะ
เอ้ากูโดนอะไรวะ
หืมจับตายว่ะโน้ตอยู่ไหนวะ
โซเยอร์ต้องยิง
อยู่ข้างหลังน่ะ อยู่ในแคปเนี่ย
จีอยู่ไหนวะ Primal Rage Primal Rage Primal Rage มาดิ มาดิ อืม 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 อืมพาไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
มาแล้ว กินโอเคว่ะ
เฮ้ย
อันนี้พาเราตีใช่ไหม ก่อกลุ่มก่อนก่อกลุ่ม
มัน
เกนจิฆ่าใครไม่ตาย
ฆ่ามันดิ
ไปไหนละวะเกนจิหาไม่เจอ
อยู่ข้างบนฟ้า
นี่ไงเกนจิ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  ช็อตช็อต เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยฮิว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 
เฮ้ย ยืนอยู่ตรงกลางไว้
เอามันทุบ โอ้
ไปแล้วไลฮาร์ดไม่ตก
โอ้ยยี่เก้แล้วฮะแล้วทุบ
ทำไมไลฮาร์ดมันไม่ตกวะ ไม่เข้าใจ
มันเป็นผู้ชายมันจะตกได้ไง
มันอ่านหนังสือมามันเลยไม่ตก
อะไรวะ
ตกเบ็ดเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอาชนะแล้วเหรอ
ชนะว่ะ ดีว่าดีว่าจ๋า ดีว่าจ๋า
ง่วง เทเซอร์นี่ใช่เครื่องดื่มกันแรกบ่
อันนั้นมันสปอนเซอร์
จิเค
ไม่ใช่เทเซอร์เลตเหรอวะ
อะไรวะ
อะไรวะนั่นมันเจเนเรตไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ
เทเซเลตนี่ใช่ เครื่องคิดเลขป่ะวะเฮ้ย
คิดเลขนั่นมันอะไรคาซิโอ
กาซิโอ กาซิโอเกี่ยวอะไรวะเข้ากันตรงไหนวะหนีแป๊บ เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยเมอร์ซี่ล่วงไปดิล่วงไปดิ
เฮ้ยถอยออกมาดิไอ้ตาย
เฮ้ยลิง double kill ใครตาย
นะไอ้ มึงอ่ะ
ตายเหี้ยอะไร
ยืนฮิวอยู่เนี่ย
ตายเหี้ยอะไรโอ้ยเกือบตาย
เนี่ยเห็นไหม
อันนาอันนาเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย แล้วชอบจริงๆกับ support ฆ่ามันแม่
มันหิวให้กันเองอ่ะ
เออ ไปดีกว่าวะ โน้ตอยู่ไหนโอเค ฮะเอาตีเลยเหรอ
เอ้ย เออ
เอาตีใครวะ
ขี้เกียจฮิวไอ้ห่า
ขี้เกียจฮิว What the fuck เว้ยลิงเอาตีบ่ตีมั่งดิวะเอาตีมั่งดิวะตีมั่งดิวะ
เอาไอ้รัวๆดิ
อืม
เอาเมอร์ซี่มันดิ
อืม อืมไปไหนแล้ววะมองไม่เห็น
โอ้ตายตาย ตาย
ตาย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  นี่พาเอาตี ไหนวะกูมองไม่เห็นใครเลยนะ
พระมึงมาช้าไปไอ้สัตว์ เร็วไล่มันออกไปไล่มันออกไป
ไหนอะกูไม่เห็นใครเลยอ๋อนั่นไง
อยู่บนเสาเปล่า
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเทเซอร์เนี่ยวิ่งเล่นอยู่
นั่นไงข้างหลังอะนี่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  เอาต่อยไม่โดนไหนวะ
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
เต้นรอเดี๋ย
ต้องได้ดิ
เอ้ย
เกมเนี่ย
เอ้ย
เมอร์ซี่กับอันนายที่เล่นเล่นคู่กัน
<laughs>
ฮิวใส่กันอยู่นั่นแหละ combo ในตำนาน combo ตัด combo นี่ที่ที่เป็นกองอะ
ทอมโบน
คอมโบที่เป็นประเทศปะ
มันคองโก
บอกว่าวันนี้ครับไปดูคองมาไม่เจอคองเลย
ทำไมครับ ทำไมครับ
คองกองไงสัตว์
อะไรของมึงวะ
อะไรวะลองกองเหรอ
คองกองลองลองกองไง
เอ๋มันคิงกอง
โอ้โห
เพราะคองมากจังเป็ง อ้าวเมอร์ซี่เมอร์ซี่เฮ้ยโดนหลับ เมอร์ซี่เมอร์ซี่ เฮ้ย อืม โอ้เอาแบบสามศูนย์
ไอ้เหี้ย
The Dream ได้ไหม
มันน่าจะสามศูนย์ตามเรามาทันเลยแหละ
เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตอ้าวได้เฉยเลยว่ะ
โอ้ยอะไรเต็มหน้าเลยวะเนี่ย
มาช็อตเข้ามาช็อต
โซเยอร์อยู่ด้านขวา
ชัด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 เอ้ยมันมันมันเข้านู่นกันนะรูแคบอะ
วู้ โอ้โห
พาใครเอาตีพาใครขอฮิวหน่อย พาเราใช่ไหม
ทำไมมันใช้อันติกันจังวะ
อันนี้พาเราใช่ไหมที่เอาตีอะ บอกกูทีไม่มีใครคุยกับกูวะ
พระเรา
เออ จะได้มาเอาฮิว
<laughs> เฮ้ยมันอยู่บนสะพานอ่ะบนสะพานอ่ะ
นี่ไงคือโดดช็อตเลย อ๋อกูตายเลย ว่ากันอีกที
เฮ้ย Tracer อยู่ใน cap อ่ะ
เมอร์สีเมอร์สีเมอร์สี ไล่ช็อตจนตาย น่าสงสารเขานะครับ ลูซิโอลูซิโอ ลูซิโอไปไหนเล่า ไปไหนเล่า ไปไหนเล่า ไป
เอ้า
น่าสงสาร sup เขานะครับ ไปไหนเล่า ว้าแปลงร่างมาโนต
เอาตาย
โย นี่
ไม่ใช่ชนะนี้
The Dream เฮ้ย
เอ้ามาได้
เฮ้ย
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 ใช่เหรอวะ
ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยน่ะ
ระบบมีปัญหาหรือเปล่า
มึงดู
อ๋อที่ผลักไอ้นี่เหรอ
มึงดู
ไม่รู้ว่ามันวิ่งตกเองเนี่ย
กูฮาสัสอะ
แค่นี้เหรอ
อยู่กลางอากาศอยู่กลางอากาศ
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
ไม่มีอะไรที่สวยกว่านี้เหรอวะทั้งเกม
ไม่
กูก็นึกว่ามันวิ่งกระโดดลงไปเองไงฮะ น่าสงสาร
กกหูเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเร่งวอลลุ่มลำโพงใส่หู
หูนี่อื้อเลย
หูนี่อื้อนี่มีหลายหูเลย
เออ หูเยอะเลย หูอื้อ เลิกเลิกเลิก